สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารของการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบ สองห้าหกห้า กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของอัปเดตพรีเมียร์ลีกนัด สิบ สิบเอ็ด ดราม่าโด้หนีกลับก่อนจบแข่ง แล้วก็เรื่องของเบนเซม่ายิงฉลองบัลลงดอร์พร้อมแล้วไปฟังกันครับ อัปเดตพรีเมียร์ลีกนัด สิบ สิบเอ็ด มาอัปเดตการแข่งรอบ สิบ สิบเอ็ด กันหน่อยนะครับ โดยอาร์เซนอลก็ยังอยู่ที่หนึ่งของหัวตารางตามเดิม ยังไม่ได้มีแข่งอะไรเพิ่ม ส่วนที่สองก็ยังคงเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ยังไม่มีอะไรแข่งเพิ่มเช่นกันครับ ส่วนที่สามสเปอร์ได้ไม่แข่งเมื่อคืนเป็นนัดที่ สิบเอ็ด ได้บุกไปแพ้ให้กับแมนยู สองศูนย์ ถือว่าผิดคาดในนัดนี้ ทำให้แมนยูขยับขึ้นมาอยู่ที่ห้าของตาราง มี สิบเก้า แต้มตามหลังเชลซี หนึ่ง แต้ม และตามหลังสเปอร์อยู่ สี่ แต้ม โดยนัดนี้แมนยูได้เฟกและบูโน่ยิงกันไปคนละลูก ช่วยแก้ปัญหาในช่วงที่กองหลังตีนบอลได้ ส่วนที่สี่เชลซีแข่งเป็นนัดที่สิบ บุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ด ศูนย์ต่อศูนย์ ทำให้มีโอกาสที่แมนยูนิวคาสเซิลลุ้นขึ้นมาแย่งท็อปโฟร์ได้ ส่วนอันดับที่ห้าและหกเป็นแมนยูและนิวคาสเซิลที่ตามกันมาติดๆครับ ในส่วนที่เจ็ดเป็นลิเวอร์พูลแข่งเป็นนัดที่สิบ สามารถเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ โดยการทำประตูของดาร์วินนูเยส แต่ลิเวอร์พูลเองก็เกือบโดนตีเสมอได้ โดยการยิงจุดโทษของโบเว่นแต่ก็พลาดจุดโทษไป ดราม่าโด้หนีกลับก่อนจบแข่ง ในระหว่างการแข่งขันแมนยูเจอกับสเปอร์ แต่พี่โดได้เดินเข้าไปในอุโมงค์ทั้งๆที่เกมยังไม่จบ ในนาทีที่ แปดสิบเก้า ที่แมนยูนำแล้ว สองศูนย์ จนเป็นประเด็นให้พูดถึงกัน โดยเอริกเทนฮาวกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาพูดถึงกรณีนี้ไว้ จะจัดการปัญหาเรื่องคริสเตียโนโรนัลโดแน่นอน โดยเทนฮาวได้กล่าวไว้ว่า เขาอยู่ตรงนั้นผมมองเห็นเขา แต่ผมไม่ได้พูดอะไร ผมจะจัดการเรื่องนี้ในวันพรุ่งนี้วันพฤหัสไม่ใช่วันนี้ เรากำลังฉลองชัยชนะครั้งนี้ และตอนนี้เราต้องรีบพักฟื้นร่างกาย เพราะยังมีเกมใหญ่รออยู่ในวันเสาร์นี้ที่จะพบกับเชลซี ขอบอกว่าพรีเมียร์ลีกมันช่างน่าตื่นเต้นจริงๆ เบนเซม่ายิงฉลองบัลลงดอร์ ตอนนี้เรอัลมาดริดยังทำผลงานแบบไร้พ่ายอยู่ณขณะนี้ โดยนัดล่าสุดบุกเอาชนะเอเซ่ไปได้ สามต่อศูนย์ โดยมีคาริมเบนเซม่ายิงฉลองผลงานอีกหนึ่งประตู โดยในช่วงที่คาริมเบนเซม่าทำประตูได้ในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า เบนเซม่าทำชิ่งกับโรดริโก้ที่เคาะคืนให้หัวหอกตัวเก่งยิงตรงขอบเขตโทษ โดยขวาส่งบอลเบียดเสาเข้าไปอย่างแม่นยำ ถ้ามาดูในตารางผลของลีกลาลิกาสเปนแล้ว เรอัลมาดริดทำไปได้ ยี่สิบแปด แต้มรั้งจ่าฝูงแบบยาวๆ ส่วนบาร์ซ่ามี ยี่สิบสอง แต้มอยู่อันดับสอง และแพ้นัดแรกให้กับเรอัลมาดริดอีกด้วย ตามหลังอย่างเรอัลมาดริด หก แต้ม ส่วนอันดับสามเป็นเรอัลโซไซดัดมี ยี่สิบสอง แต้มเท่ากับบาร์ซ่า อันดับสี่เป็นแอตเลติโกมาดริดมี ยี่สิบ แต้ม ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่วงหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ และสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ